สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูวิธีการ ตัด อ่าองุ่นกินนะครับ วันนี้ขอบคุณภาพสวยๆจากตื่นเต้น Channel นะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ การตัดองุ่นกินตรงนี้จะอยู่ที่โรมันวิลนะครับ นี่นะครับ นี่การแพ็คนะครับ กล่องหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลนะครับ แล้วก็ใส่ tag ไป กล่องนี้ก็จ่ายประมาณสี่ดอลห้าสิบนะครับ ดูวิธีการแพ็ควิธีการ ของตื่นเต้นนะครับ ต้องขอบคุณภาพสวยๆนะครับ อันนี้อยู่แถวโรมันเวลนะครับ อืม นี่ก็เป็นการแพ็คการเรียงนะครับ ดูวิธีครับ นี่ครับเราไป อ่า ตลาดหรือ market นะครับ เราไปซื้อเราสมเราต้องล้างก่อนนะครับ ก่อนจะเอามารับประทานนะครับ พอเขาตัดแล้วเขาแพ็คเลยแพ็คแล้วขายเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ มันก็จะมีเปื้อนยาเปื้อนอะไรขาวๆอยู่นะครับ นี่ครับ วิธีการเรียง ครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ที่ อ่ายังศึกษาอยู่ว่ามาออสเตรเลียเจองานอะไรบ้างครับ ตรงนี้จะเป็นงานองุ่นกินนะครับ งานองุ่นกินนี่ก็จะเหลือประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับ โดยประมาณนะจากการที่ผมถามเพื่อนดูนะครับ ก็ ลองศึกษาครับต่อมาดูวิธีตัดของ ลูกพี่เราครับ ตัวนี้ลูกพี่เราครับอืม
ผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง
พี่เขาแกอยู่นี่นานแล้วนะครับ
เทพนพชัยด้วยนะครับ
เป็นฟาร์มประจำเขานะครับ ดูครับ ดูวิธีตัด
แพ็คองุ่นกิมซันตีโรบุนวิวครับผม
ตัดมาปั๊บ เราก็ต้อง clean ก่อนนะครับ clean ลูกทิ้ง
Australia
ลูกเน่าออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่กล่องนะครับ เนี่ยครับ อันไหนที่แบบว่าลูกไม่สวยเราก็แยกไว้ครับ เพราะมันจะ เราต้องขายอีกเกรดหนึ่งนะใช่ไหมครับ ครับ ถ้า ลูกสวยหน่อยเราก็แพ็คเลยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นพวงใหญ่เราก็แยกไว้อีกกล่องหนึ่งก่อนนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นพวงใหญ่เราก็ใส่กล่องเดียวกันก่อนนะครับ
ก็ถึงม่วนเสร็จเลยครับผม
ตัดมาปั๊บเราต้องพลิกซ้ายพลิกขวาเพื่อ ดูว่ามีลูกเน่าไหมอะไรไหมนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ระวังตัดนิ้วตัวเองครับส่วนมากคนใหม่มากลัวไม่ทันคนเก่านะครับ ตัดนิ้วครับไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ดูแล้วครับ ดูวิธีการ ตัดเรียงเขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บล็อกนี้ก็จ่ายประมาณสี่ดอลห้าสิบนะครับ ต่อบล็อกหนึ่งครับ ปีนี้ผลผลิตก็ไม่พออันสวยงามเท่าไหร่ครับ เพราะปีนี้ฝนกวนมากนะครับ แล้วก็มีลูกเห็บลงเนาะ นั่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เราตัดเสร็จแล้วก็วาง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 ไว้ครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาเก็บนะครับ สิ่งสำคัญเราอย่าลืมเสียบ tag number เรานะครับ ดูท้องฟ้าครับ ฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเทปนพชัยด้วยครับ
ตัดเสร็จแล้วก็คีนลูกเน่านิดหน่อยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิป
สะบัดซ้ายขวา
เกี่ยวกับงานฟาร์มในออสเตรเลียครับว่า
แล้วก็ม้วน
ตรงนี้มีอะไร
นี่แพ็คแบบนี้เขาฮ้องว่า Open Box นะครับ
เดือนนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์หรือสอบถามมาเราได้นะครับ เราก็ให้คำแนะนำกับทุกๆคนนะครับ คนไทยด้วยกันหรือ พี่น้องต่างชาตินะครับ อยากสอบถามอะไรถามกันได้นะครับ เราไม่มีการห่วงนะครับ ยังไงก็ ดูวิธีพี่เขาเนาะ แล้วก็ต้องชั่งกิโลครับลังหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลเนาะ โดยประมาณนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ต้องคลีนนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นพวงสวยๆแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ในช่องของเทพนพชัยนะครับ
ก็ สวยอยู่นะครับ แต่มันไม่ดกครับปีนี้มันโดนลูกเห็บเนาะ
ตัดองุ่นครับผม อยู่เขตวิกตอเรียนะครับ
มันก็เลยไม่ แบบเป็นพวงใหญ่เท่าไหร่นะครับ
แถว โรวันเวลหรือมิดูลา
ครับยังไงก็
ห่างจากเมลเบิร์นก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเทพนพชัยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ
นี่ก็จะเป็นคิมสัน นี่ก็จะเรียกว่าแพ็ค Open Box นะครับ
ดูวิธีพี่เขานะครับ ครับตัดเสร็จแล้วก็ไปวางไว้แล้วก็อย่าลืมเสียบแท็กนะครับ
นี่ราคาสี่จุดห้า นะครับ
ถ้าคุณไม่เสียบแท็กคุณไม่ได้เงินนะครับครับก็จะประมาณนี้ครับต้องวาง
เป็นแพ็คก็สี่จุดห้าดอล
tag number ไว้ให้เขาเห็นด้วยนะครับ ครับยังไงก็ อย่าลืมกด ติดตามช่องเทพนพชัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ